สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ถนนดุลอมรินทร์57 สะพานพระราม 8 เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปลอยกระทงพี่น้อง วันนี้เป็นวันลอยกระทง ไปพี่น้องไปงานนั้นก่อนวันนี้คนเยอะมากเลย ที่สะพานพระราม 8เมื่อนี้ วันนี้มากับไม่ออกคำพี่น้อง อันนี้คือหน้างาน ทุกคน คนเยอะมากเลยไป ตามไป ย่างไปทางไหนย่างไปทางนี้ก็ได้ โอ้มันเต็มไปหมดเลยไป ผ่านประตู
เป็นไหนเจ้าหน้าที่
มีประตูผ่านตรวจอาวุธ ไปพี่น้องไป เดินทางไปด้วยกันวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลอยกระทง ที่สะพานพระราม 8 กรุงเทพมหานคร ไปพี่น้อง ดูความปลอดภัยของบ้านเรา แน่นอน ไป ตรงมีรูปหงส์ด้วย หงส์ขาว ฮะ เท่าไหร่ 150ไปเดินไป โอ้โห ราคากระทงพุ่งมากเลย ไป เดินต่อ เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาส้มบรรยากาศรอบๆข้างของสะพานพระราม 8 เดี๋ยวบ่าวอำนาจสิพาพี่พาน้องลงไปที่ริมถนนของแม่น้ำเจ้าพระยารออีกสักพักพี่น้อง ช่วงนี้บ่าวอำนาจขอย่างชมบรรยากาศรอบๆข้าง ด้านข้างก็สิมีของขายร้านอาหาร ร้านอาหารเยอะแยะพี่น้อง บรรยากาศรอบข้าง ให้พี่ให้น้องเขาได้รับชมพี่น้องไป
อยู่ในนี้นะคะก็มาตรงจุดประสานงานการอำนวยการเวทีและตรงนี้กำลังแจกกระทงอยู่นะคะ30กระทงสุดท้าย30กระทงสุดท้ายกระทงไปก่อนเลยนะตอนนี้แม่ครัวไปก่อนเลยถ่ายรูปเสร็จแล้ว ถ่ายรูปในงานนะถ่ายรูปอะไรก็ได้นะคะถ่ายรูปในงานอะไรก็ได้นะคะ
นกกระทาหมุน เอาอะไร ไส้กรอกไก่
ไม่เป็นไรแล้ว
ที่ขอไม้อันนี้ ไส้กรอกอะไรนะ ไส้กรอกไก่ มาพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาชิมไส้กรอกไก่ โอ้โห ร้อนมาก
พี่อยากได้อย่างนี้แหละ อยากได้สองเส้นเดียวเลย
ตามด้วยลูกโดด ครับ ไปแล้วครับ สุดยอด อร่อยพี่น้อง แซ่บแซ่บ รถจอดไหนอะ
20 30 เลยค่ะ 31 ลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีคนเก็บตังค์ด้วยเหรอ
วานาน้ำผึ้งมะนาวโซดา พี่น้อง บรรยากาศ แม่บ้านเพิ่นจะกินมื้อนี้ อ๋อ หยิบหลอดเองเหรอ แก้วเท่าไหร่อะ ตังค์ทอนด้วย มา หิวน้ำพี่น้อง ย่างหลาย น้ำผึ้ง น้ำผึ้งมะนาวโซดา เปรี้ยวมากเลยอะ สวนสาธารณะ สะพานพระราม 8 พี่น้อง โอ้ คนมาเที่ยวหลายเด้อพี่น้องเด้อ งานลอยกระทง ประเพณีลอยกระทง สะพานพระราม 8 กรุงเทพมหานคร โอ้ พี่น้อง เบิ่ง พี่ให้น้องเบิ่งไฟสะพาน อย่างสวยงามเลยพี่น้อง โอ้ ยอดสะพาน บ่าวอำนาจก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมที่ใต้สะพาน สะพานพระราม 8 พี่น้อง กรุงเทพมหานคร ถนนอรุณอมรินทร์พี่น้อง กรุงเทพมหานครพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศลอยกระทงที่ใต้สะพานพระราม 8 พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศที่สะพาน ไฟสะพานพระราม 8 มาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมพี่น้อง บรรยากาศไฟงามๆ พี่น้อง มื้อนี้ ข้างล่างจะเป็นสวนพี่น้อง เป็นสวนสาธารณะอยู่ข้างล่างพี่น้อง มื้อนี้ผู้คนก็หลายหลาย ผู้คนมาลอยกระทงพี่น้อง มื้อนี้ เป็นประเพณีลอยกระทง ของประเทศไทยของบ้านเฮาพี่น้องมื้อนี้ จึงได้บ่าวอำนาจก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ที่คอยติดตามช่องบ่าวอำนาจ Official เด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นก็สิขายของคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่น เปิดขายของคือเก่ามื้ออื่นมื้อนี้ก็ได้มาได้หยุด พักมื้อหนึ่งพี่น้อง พาแม่ออกเพิ่นมาลอยกระทงมื้อนี้ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศ อันนี้เป็นใต้สะพาน 3-4 ปีก็ติดโควิดพี่น้อง สวนนี่สิปิด สวนเพิ่นบ่เปิดให้ทำการพี่น้อง หลังจากโควิด ที่จางหายไปแล้ว เพิ่นก็มาได้มาจัดงานลอยกระทงประเพณีไทยของเฮาพี่น้อง ปีนี้ปีแรกโอ้คนก็หลายหลายคนมาเที่ยวพี่น้องปีนี้ ชมบรรยากาศ ด้านข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง มาก็ไม่ออกคำมื้อนี้พี่น้อง ท่านใดที่เอารถใหญ่มานี่บ่สามารถที่มีที่จอดรถได้พี่น้อง ที่มีที่จอดรถได้เฉพาะมอไซค์พี่น้องมอไซค์จอดรถได้ แต่ว่ารถใหญ่สามารถบ่มีที่จอดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ่ต้องมาแล้ว
ใหม่แล้วอย่าลืมถ่ายรูปสวยๆลงไป นะคะ กดได้เลยค่ะกดโค้ดไปเลยแล้วเดี๋ยวรับกระทงด้านนู้นยื่นรูปให้เจ้าที่ดูส่วน100 บาทเดี๋ยวเราจะให้เป็นการจุดแจกกระทงสาครด้วยนะคะ
ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศที่มี สถานที่บูธการขายของพี่น้องที่ใต้สะพานพระราม8พี่น้อง ที่ผมยืนอยู่นี่อาจจะมีเสียงดังแน่หน่อยนึงที่ ประชาสัมพันธ์อาจจะเสียงดังหน่อยนิดนึง พี่น้องซื้อน้ำพี่ก้อนหิวน้ำคอแห้งคนเยอะมากเลย ครับ เดี๋ยวผมขอเดินทางอีก ไปทราบพี่น้องไปชมบรรยากาศ งานลอยกระทงที่สะพานพระราม8กรุงเทพมหานครถนนอรุณอมรินทร์ไปพี่น้องติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณครับพี่ครับ โอ้มีเวทีคอนเสิร์ตด้วยพี่น้อง น่าจะเป็นหมอลำซิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไม่ออกไปเต้นหมอลำซิ่ง ไป ไป
หน้าเวทีค่ะมาสแกน QR โพสต์รูปในงานนี้อะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็
มาพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาลอยกระทงพี่น้องมื้อนี้ ใต้สะพานพระราม8มื้อนี้ ลอยกระทงประเพณี ของประเทศไทยของเฮาของบ้านเฮาว่าประเพณีลอยกระทงเป็นจังไดพี่น้องอันนี้เป็นประเพณีดั้งเดิมบ่าวอำนาจได้ตัดเล็บแล้วก็ ลกเส้นผมลงใส่ในกระทงมื้อนี้พี่น้องบรรยากาศ ครับพี่น้อง จุดธูปพี่น้อง แบบแรก
ที่สุดที่เราจะส่งกันได้เห็นหน้าตาที่เรา
พอ แล้วสามดอกแล้ว เสียบธูปพี่น้อง ครับ จุดตรงไม้ดอก
เราขอเด็กคนไทยกันดีกว่า
จุดตรงไม้เพิ่มไฟ
อยากมองไหม
หลายด้วยล่ะ
มองไหม15คนกรุงเทพทุกวันทุกวันก็ยัง ไปเองก็จะเสียหมด อันนี้ก็ที่ผมต้องได้ครับพี่น้อง
ภาพบรรยากาศในการลอยกระทง ที่สะพานพระราม8พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่กดติดตามช่องบ่าวอำนาจ Official นะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ